สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน
ว้ามันจะไปซื้อของมาอีหยังกันมาโพดมาโพดตัวนี่
ซื้อมาไว้กินค่ะพี่น้อง
ว้าดโควิดก็คือยังซาแล้วเจ้าคือจะมาซื้อกักกักแท้
<laughs> วันนี้ก็ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ไม่เอ่ยนามนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้จำนวนเงิน 2,000 บาท พี่น้องจ๋า
อ่า
เพิ่นฝากมาให้ 2,000 บาท ให้ไปซื้อแนวอยากแนวกินซื้อหยังก็แล้วแต่มากามารีวิวให้เพิ่นเบิ่งค่ะ พี่น้องขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ
คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสิ่งนั้นเด้อค่ะเด้อให้มาสำนีให้ได้หลายกว่าเก่าพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆค่ะก็เลย
ครับ
จัดเต็มเลยนี่ราคาเงิน 2,000 บาทได้แค่นี้พี่น้องจ๋าเงิน 2,000
ขอให้ร่ำให้รวย
ค่ะขอให้ร่ำให้ด้วยให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ครับ
FC ที่น่ารักทุกท่านด้วยค่ะ แล้วก็ เราก็มาเปิดอีกท่านหนึ่งค่ะ
อันนั้นคืออะไรครับ
บหูจ้า
โอ้กล่องของฝาก
อันนี้เป็นของฝากค่ะ
อ๋อ
FC อีกคนหนึ่งนะคะ
ครับโอ้มื้อนี้มีสองท่านเลยที่ให้น่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ อ่านได้ค่ะ อ่านก่อนได้ค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะไม่รู้จักชื่ออันนี้
ครับ
อ้าว อันนี้พี่สาวคนสวยเรานี่เอง
ใครเนี่ยมาขอดูชื่อหน่อยสิ
แซ่บนัวครัวอีนางทิพย์
อ๋อครับ
ฝากมาให้พี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณทิพย์หลายๆเด้อ ขอบคุณคุณทิพย์แล้วก็น้องมากเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ครอบครัวบนทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้
ครับ
อ ฝากของแซ่บมาให้ค่ะ เปิดก่อนเด้อจ้าบ่แม่นเสียละบ่
ไม่เมียนยังล่ะคือวางซั่น
แนวกินนี่ละจ้าขอเขาค่ะ
อ๋อ <laughs>
<laughs> ขอเพิ่นพี่น้องจ้าหน้าด้านพี่น้อง คุณทิพย์นะคะ แกก่อนพี่น้องจ้า โอ้มี นี่ค่ะ กระปุกบักใหญ่เลย คุณ พี่น้องเอ้ย ป้าเปิดออกมาก็ฮ้อนเตะดังแล้ว
อ่าคือว่าบอกคักๆเอา
ขอบคุณคุณทิพย์หลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ แต่แม่นเพิ่นห่อคักห่อแน่ พี่น้องซะไม่เห็ดคักเห็ดงามแท้ พี่น้องจ๋า สมปลาน้อยสมปลาน้อยก้อยปลาซิ่วใหญ่ เอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนเด้อมันเสียนสมโพด ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคุณทิพย์ขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้ยของแซ่บพี่น้องเอ้ย เพิ่นติดอันนี้คักแน่ได้ เฮ็ดขายบ่จ้า
อื
เพิ่นเฮ็ดกินแล้วพี่น้องเพิ่นฝากมาให้ม่นกินม่นขอเพิ่นอันฝากมาให้กินแน่สมปลาน้อยเพิ่นก็ฝากมาให้กินได้คุณทิพย์ก็ได้ใจแม่นเพิ่นโอ้ยทั้งงาม
มันดีเนาะล่ะเนาะ
คนก็งามจิตใจก็งามพี่น้องจ๋างามทั้งร่างกายแล้วก็สู่งามสู่ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไร
งามทั้งกายงามทั้งใจ
ว่าอันงามสู่ภายนอกภายถึงภายในเงี้ยนะ
อ๋อ งามตั้งแต่ภายนอกถึงภายใน
พี่นะ จ้าขอบคุณค่ะโอเคค่ะว่ามาเบิ่งว่าเงินจำนวนเงิน 2,000 บาทนี่เขาได้ยังแน่พี่น้องมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยว
จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จากกรุงเทพค่ะฝากมาให้ 2,000 บาทน้องม่อนพี่จะฝากให้น้องม่อน 2,000 บาทเด้อไปซื้อยังก็ได้มารีวิวให้พี่เบิ่งแน่พี่อยากเบิ่งพี่บ่ได้เห็นน้องม่อนรีวิวโดนแล้วนะก็เลยพากันไปจัดอยู่แมคโคร แมคโครใส่กับพ่อลืมแล้ว
แมคโครบ้านเพ
แมคโครบ้านเพค่ะ ได้ไข่แผงหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าแผงนี้95 บาทค่ะไข่ลูกโตด้วยลูกใหญ่ด้วย ไข่สดจากฟาร์มเลยนะคะ
ใครขึ้นมาไงอยู่เลย
จ้าเนี่ยไข่ 2,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ สองกับบ่ได้ 2,000 เป๊ะดอก 2,000 กับ 2,300มันก็เลยยกของเจ้าของนำ <laughs> 300พี่น้อง แล้วก็ได้ผักอันนี้พี่น้องจ๋า ผักอะไรคือช่ายนี่ไง
ใช่
นี่ไง
ขึ้นใช่
คือช่าย
ขึ้นใช่อันแดงน้อยไม่รู้ไปไหนเลยว่าพ่อซื้อ อันนี้มาให้ ซื้อข้าวขาหมูมาให้แดงน้อยแต่แดงน้อยไปไหนไม่รู้
ค่ะ นี่สตอ
โอ้โหเป็นพวงเลย
มีกินอยู่เด้อค่ะ
<laughs> โอ้สตอภาคใต้หรือเปล่า
นี่ค่ะ ไม่รู้ค่ะได้สตอค่ะถุงละ45 บาทพี่น้องได้สตอ2 อันบ่ได้กินโดนลานเห็นเบาเผ็ดเราหมัก
เฮ้ยของมักบ่เพชรนะครับเนี่ย
เอาไป
เอาไปเผาบ่เพชรมักเผา
จี เอาไปจี ไฟพี่น้องจ๋า
นี่อันนี้ผักขมซื้อมาอย่าง
นี่ผักหวานพ่อ
โอ้ผักหวานบ่
ผักหวานค่ะอันนี้ผักหวานนี่กำละ35 บาท
อ๋อ ผักหวานป่าพี่น้อง
35 บาทพี่น้องซื้อมาถ้าเกิดอยากแกงใส่ปลาใส่หยังก็ได้ นี่ อันนี้ลูกชิ้น
พี่
หมูพ่อเด้ง
น้องขอมาว่าให้อ้ายหอมแก้มอันแม่ของคนให้เบิ่งแหน่มาขอหอมพี่น้องเบิ่งจักบาทได้ไหมหอมจักบาทได้ไหม
เอ้ยจะเป็นมักย่องเลย โอ้ย จะเป็นมักย่องให้เนาะเอาสบอนนี่เอาสบอนนี่
พี่น้องบอกหอมให้เบิ่ง
หอมเห็นยังก็ดอกกระเทียมแท้
น่าฮักเนาะ
เอานี้เด้อ มามักย่องอยู่นี่ได้พี่น้องแล้วก็ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวพี่น้องคือมันเบ้าหั่นแหละมันเทศก๋วยเตี๋ยวสู่พี่น้องกินเด้อจ้ามื้ออื่นจ้า
<laughs>
เนี่ยได้เส้นก๋วยเตี๋ยวได้ลูกชิ้นแล้วก็ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เติบเด้อค่ะพี่น้องจ้า ได้ต้นหอมค่ะได้ต้นหอม แล้วก็ได้เห็ด อันจักซื้อมายังบุกกับบุหูคือกันเห็นแล้วก็ยิบเอาพี่น้องจ้า
เออเอามาไว้ถ่าใส่เนื้ออยู่เนื้อกินนี่แหละ
จ้า
ดังไฟเผาอันนี้บ่บัดนี้เนาะ
เขาอะไรพ่อ
เขาตอไง
ค่ะ
วันนี้ไงแดงน้อยเห็นแล้วเอาเข้าให้แดงน้อยก่อน
นี่ค่ะ
แดงน้อยลูก
ได้พริกกะเหรี่ยงที่อันยูแมคโครซิมีขายพี่น้องจ้า ได้พริกกะเหรี่ยงนะ อันนี้เท่าไรกับบุหูพริกกะเหรี่ยง
ข้าวแดงน้อยกินข้าวแดงน้อย
ป้าที่โทรลืมเบิ่งราคาเดี๋ยวนี้ ป้า ที่โทร <laughs> พี่น้องจ้า84 บาทมันลืมเบิ่งราคา ยังคือสิแพงคักแท้ ถ้าหูจักแพงปานนี้ก็บ่เอาเลยเนาะ ลืมเบิ่งราคาเดี๋ยวนี้ยิบเอาเลยพี่น้องจ้า
อะไรล่ะ
84 บาทคุณนะพ่อ
แม่นอีหยังละ 84 บาท
พริกกะเหรี่ยง
อ๋อคือแพงจ้ะ
มันนึกว่าประมาณ40 กว่าบาทเดี๋ยวนี้ถ้ามุดทู80มันบ่เอาซ้ำ แพงคัก ได้ขนมโกแก่ให้บ่าวเพชรบ่าวเพชรมากชอบพี่น้องนี่ของมน ชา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  นี่ อันนี้คืออะไรหัวละพาพี่น้องจ๋า ดูหัวละพา เสียมาไว้เห็ดกล้วยเตี๋ยวนะคะทุกคนใครที่ อยากดูเมนูก๋วยเตี๋ยวรอติดตามชมพรุ่งนี้นะคะส่วนเย็นนี้เราก็จะหากินอะไรกันง่ายๆก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ได้ผักกาด สลัดอะไรเนี่ยสลัดอะไรคลอสเคลสอะไรนี่แหละ
ไหนมาอ่านดู
อ่านก็บ่เป็นดอกพี่น้อง อ่านกับ
อันนี้ก็คือโจรสลัดกรีนคอร์สนะครับ
อะไรโจรสลัดกินคลอส
แล้วก็โจรสลัดโจรเหลือง
อันนี้มีแบบอันนี้น้ำอันนี้น้ำซื้อแล้วก็ซื้ออีกพี่น้องจ้ะ
พักสลัด พอเวทพ่อพักเป็นอยู่แต่ว่าสาวมันมาสิหาวิธีการ
นี่ได้ขนมปัง
โอ้จะคือจะเป็นฝรั่งเลยครับมื่อนี้
บอมันเห็นมันนิ่มเป็นตาแซ่บพี่น้องมันเสียมากินกับอัน กินกับกาแฟ
หรือว่าซื้อนม ตามะลิมากินก็ได้
จะไปร้านค้าจะซื้อมาให้มันเลยเด้อ
แม่นแม่นแม่นแล้วมาใส่
นมตามีก็ได้
อันเอามีดปลายแหลมเสียบเพราะเป็นหูสองข้างแล้วก็ลาดเลย
จ้ะ
แซ่บ
ซื้อมาให้มันกินแบบนี้พี่น้อง
โอเคจัดไปบ่ได้ยากสำหรับแม่โคมนในซ้ำบ่เพชรหาซื้อสู้กินได้จัดไปเลยครับ
นี่ก็ได้โค้กพี่น้องจ้า
สมเดียงใจไว้ที่ใจหัวหล่อนนะครับ
บ่าวเพชรมาซื้อน้ำโค้กไว้ให้อ้ายแน่
แม่นเดี๋ยวมันแต่ว่าเฮากักตุนไว้พี่น้องมันจะบ่ได้ออกไปดู
ก็เห็นออกสมือใจว่าดูไร
<laughs>
<laughs> พี่น้องก็เห็นออกเงิน
อันนั้นไม่ยังอ่ะ
กระเทียม
อ๋อจะซื้อมาเมื่อกี้นี่ว่ากินเป็นปีเลยทีละ
โอ้ยกินดูกระดอบ่ฮอดอาทิตย์หนึ่งตัวนี้ ได้ถั่วงอกค่ะ
ถั่วงอก
ถั่วงอก1 กิโล
แสดงว่าเจ้าต้องมีโครงการเอฟก๋วยเตี๋ยวด้วยเนาะ
ใช่ ได้กระเทียมดอกไอกระเทียมเจียวค่ะพี่น้อง
นี่ยังอ่ะ โอ้ไม่ต้องเฮ็ดเองเลย
จ้ะขี้ข้านทอดพี่น้องเอ้ย
แซ่บคือเจ้าเฮ็ดบ่ล่ะบัดนี้
แซ่บหอมคือกัน
คือกันอันนั้นมาซั่นเพิ่นสิได้ขายติเนาะเพิ่นบอก
กระเทียมเจียว ตาคุณชาย พี่น้องจ้ะ
แสดงว่าต้องเป็นระดับคุณชายคุณหญิงเลย
อันนี้ 85 บาท
โอ้จำได้ด้วย
จำได้สิคะ อันนี้คืออัน
มันคือนกหวีดปั่น
ที่เข้าไปต้มใส่ก๋วยเตี๋ยวนะเขาเอิ้นอีหยังมันก็เอิ้นบ่เป็นนี่ไงเพราะ
เอ๊ะโป๊ยกัก หอมจะได้ละนี่ก็ได้
แต่ว่าเขาใส่แค่4-5 ดอกพอไม่ต้องใช้เยอะใส่ตู้เย็นเก็บไว้
ในมื้อนี้ก็กินบ่ได้เท่านั้นเนาะ
มันฉุนมันฉุน
นั่นสตรอเบอรี่อีกแล้วบัดนี้
สตอนี่เอาแบบเป็นแพ็คด้วย
มาทั้งแพ็คทั้งเป็นหน่วยเลย
เป็นหน่วยเสียมาจี
อันนี้ต้องกี้บ่เนี่ยนี่
ไม่ต้องอันนี้ไว้กินสดพี่น้องจ๋า
อ๋อ โอเคครับ
นี่ค่ะ นี่ของมานา
ได้ปลานิ่นมาอีกแล้ว
ห้ามกินเด้อนี่ของมานาเด้อ ว่าตั้งแต่เดี๋ยวนี้พี่น้องบ่สั้นละเบาเผ็ดบ่ไว้ใจเห็นแล้วน้ำลายไหลมันไม่อยากบอก
เว้ยวันใดบ่น้อง
อันนี้ ชิ้นละ200 กว่าบาทค่ะทุกคน
ขอจะค้ำบ่ได้บ่
บ่ได้จ้ะ
ต่ำซะบ่
ห้ามเด็ดขาด
ไม่อย่างนั้นหัวหอมใหญ่หอมแขก
หัวหอมใหญ่เอาไว้ทำน้ำก๋วยเตี๋ยว
โอ้สุดยอดครับ
นี่ค่ะ
แม่ยังขอดอู้ผู้อยู่หั่นนะเบิ่งนะ
อันนี้เนื้อ
เอาเนื้อยังคือจะเป็นอยู่ในแมคโครกับมีบ่สิ้นนะ
อันนี้เนื้อสันเยอะแยะค่ะ
ว้า
เป็นเนื้อสันเลยเอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยว
จากประเทศใดหรือเนื้อบ้านเฮาบ่หรือจากมาจากลาวหรือจากเขมรหรือจังได
จากออสเตรเลีย
ว้ากินเนื้องัวกินเนื้องัวออสเตรเลียมันบ่ล่ะ
เนื้อวัวจากออสเตรเลียราคา358 บาทนะคะทุกคน
ตัวเจ้าคือโพดคือโพดนะ หมดไปบัดนี้
เบิดราคาได้แค่นี้อันนี้มันยัง
อันนี้ขนมน้องก้น
อะไรคืออะไร
เบอร์เกอร์
ชีสหมูชีสโอเค โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้กับซิเดล่าพี่น้องไปก่อนเด้อค่ะเด้อไว้พอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านเลยเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ สุดท้ายนี่ก็ให้ผู้ใหญ่ใจดี
แล้วก็ขอบคุณ FC
ร่ำรวย ขอบคุณ FC ทุกคนครับผม
ทุกๆคุณ <laughs> ทุกๆคุณ
ทุกๆคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดหวังสมปรารถนาทุกสิ่งอย่างใครทำธุรกิจก็ขอให้รวยขึ้นไปได้กำไรดี
ค่ะ เจริญ ค่ะ
ใครขับวินมอเตอร์ไซค์ก็ขอให้ปลอดภัย
มีลูกค้าเยอะๆ
ใครขับแท็กซี่ก็ขอให้มิเตอร์
เนาะ
อัน <laughs> ดีๆสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน โอ้ยว่าวยาวเลยพี่น้องเอ้ย